สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง YouTube Eak Mongkol พระใหม่หรือ Eak Mongkol Amulet กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เอามาเอาพระมาแกะลุ้นให้ดูนะครับ เพื่อจะเป็น พระที่เราจะแบ่งเช่าบูชากันในวันที่ สิบหก นี้เนาะวันศุกร์วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นวันที่ สิบหก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็มันเป็นวันกลางเดือนนะครับ กลางเดือนพระก็จะน้อยหน่อย อาจจะมีพระแบ่งเช่าบูชากันไม่กี่รุ่นนะครับ แล้วก็จำนวนน้อยหน่อยก็อาจจะใช้เวลาเร็วหน่อย อาจจะไม่ดึกเหมือนเท่าที่เราเคยไลฟ์สดกันมานะครับ ทุกทีก็ไลฟ์กันประมาณสี่ชั่วโมง แล้วก็โอ้โหสนุกสนานกันมากเลยนะครับ ก็ ครั้งนี้อาจจะใช้เวลาน้อยนิดหนึ่งนะครับ ก็แต่พระก็ยังน้อยด้วยนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าหนึ่งในรายการที่จะเปิดจะเปิดแบ่งเช่ากันเนี่ย บูชากันเนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ อยู่ทุกท่านอยู่หน้าคลิปที่ท่านทุกท่านอาจจะเห็นกันแล้วนะครับ มารุ่นนี้เลยนะครับนะครับเพิ่งออกเลยนะ โชคมหาทรัพย์นี่ <laughs> โชคมหาทรัพย์นะอ่ะก็นะจะ ยังไงอ่ะสวยสวยเลยนะครับ ก็ มีความคล้ายๆกับหลายๆรุ่นที่ ที่เคยแบ่งเช่าบูชากันมานะครับ เหมือนสิทธิโชคเองนะครับ หรือเหมือนกับอายุวัฒนมงคลร้อยปีของหลวงพ่อพัฒน์เองนะครับอ่ะลืมบอกไปอันนี้เป็นพระรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ รุ่นโชคมหาทรัพย์ อันนี้เป็นเนื้อเงินที่เขาสมนาคุณยกลังมานะครับ ก็เป็นเนื้อเงินลงยาม่วงนะครับ เนื้อเงินลงยาม่วงนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาม่วงคุ้ยพื้นนะครับ คุ้ยยันขอบอ่ะอ่ะดูง่ายๆนะครับ สวยขนาดแบบคุ้ยคุ้ยยันขอบอ่ะดูดิครับนี่นะครับคุ้ยพื้นยันขอบปกติเขาไม่คุ้ยคุ้ยขอบกันนะนี่นะคุ้ยยันตะกุยขึ้นไปยันขอบเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นคุ้ยพื้นมือนะครับ ไม่ใช่คุ้ยพื้นบล็อกนะครับ คุ้ยพื้นมือนะครับ นี่นะครับ โชคมหาทรัพย์นะครับ ก็จะทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ อายุวัฒนมงคลร้อยปีนะครับ หน้าท่านเนี่ยก็เหมือน กับรุ่นสิทธิโชคมากๆนะครับ นี่เลยอ่ะ ยังไงกล้องนี่นะชัดเจนแล้วนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อความสวยงามหน้าเหมือนหลวงพ่อชัดเจนนะครับ เนี่ยผมชอบมากๆเลยครับ เส้นตรงตรงเขาเรียกอะไรไหปลาร้าหรือตรงเส้นคอเนี่ย คนปลอมก็คิดหนักหน่อยนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมอายุหนึ่งร้อยปีนะครับ นี่นะครับ อ่ะด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับ เลขโค้ดอยู่ด้านนี้อ่ะตอกงองูเป็นเนื้อเงินนะครับตอกฝั่งนี้เป็นเป็นพิเศษนะครับ อ่ะอย่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มียันกลมๆด้านล่างเขียนว่าวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้เลยนะ ยันครูหรือยันพุทธซ้อนนะครับ มาเดี๋ยวนี้วางไว้ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะแกะให้ดูนะครับสักประมาณสิบลุ้นนะครับ ประมาณนี้สิบลุ้น ตรงเนี้ยมัดยางมาให้เรียบร้อยนะครับ ในหนึ่งลังเนี่ยเขามัดยางมาให้เรียบร้อยนะครับ ยังไงซื้อไปซื้อลุ้น นะครับไปซื้อลุ้นที่อื่นก็ระวังกันไว้นะครับก็เขาเขามัดยางมาให้แสดงว่าเขาชี้เป้ามาให้แล้วนะครับว่ามีเนื้อเงินเนี่ยสาม สาม สามองค์แบบนี้นะครับก็ติดเบอร์ติดเลขอะไรแล้วเนี่ยเขาต้องรับประกันให้ด้วยนะแกะในไลฟ์สดเนี่ยเขาต้องรับประกันให้เราด้วยนะว่าเนื้อเงินยังเหลืออยู่กี่องค์เนื้อเงินมีเท่าไหร่ยังไงเราต้องเห็นเลขทั้งหมดนะทั้งหนึ่งร้อยเลขนะนี่ถ้าไม่เห็นครบหนึ่งร้อยเลขก็ระวังตัวไว้นะครับว่าเขาแยกไว้หมดแล้วนะครับเขาเขาแยกไว้หมดแล้วนะครับเขาแยกไว้หมดแล้วกรรมวิธีต่างๆก็มีวิธีที่จะเจอพ่อค้าที่โอเคหน่อยก็ดีดีไปนะครับถ้าเจอพ่อค้าที่หัวใสหน่อยก็โปรดระวังตัวไว้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้คือความปรารถนาดีจากช่อง YouTube Eak Mongkol Amulet หรือ Eak Mongkol Amulet นะครับมาเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนสิบลุ้นแล้วก็เดี๋ยวเนื้อเงินดูทีหลังมาอ่า ลุยนะครับลุยนะครับ นี่นะครับซีลเดิมเป็นแบบนี้นะครับเป็นกล่องพลาสติกที่ ด้านหน้าเนี่ยเป็นใสนะครับด้านหลังเป็นสีทึบนะครับซองอ่าพลาสติกที่คลุมเนี่ยเขียนว่านะครับศิลปะสยามนะครับศิลปะสยามนะครับนี่นะครับซีลเดิมแบบนี้เลยนะครับเผื่ออนาคตประมาณสักประมาณห้าปีสิบปีเนี่ยเราไม่เราไม่รู้ว่าเอ้ย รุ่นนี้มีปลอมหรือเปล่านะครับปลอมของแท้เนี่ยซีลเดิมเป็นยังไงนะครับดูมาดูจากช่อง YouTube Eak Mongkol Amulet หรือ Eak Mongkol Amulet นี้ได้เลยนะครับอ่ะ นี่คือเนื้อน่าจะเป็นโอ้โหลงยาหลังด้วยสิครับ <laughs> นะครับด้านหน้าก็จะเป็นลงยาสีส้มนะครับลงยาสีส้มน่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะถ้าลงยาหลังจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับอ่านี่นะครับตอกกอไก่ทอทหารก็เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาสีส้มหน้าหลังโอ้เลขโค้ดแบบนี้ด้วยสิครับเจ็ดสิบเจ็ดโอ้โหเนี่ยครับ Eak Mongkol เนี่ยจะได้เลขโค้ดสวยๆแบบนี้ตลอดนะครับใครที่ติดตาม Eak Mongkol เนี่ยเอาอีกแล้วนะครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับลงกระไหลทองลงยาสีส้มคุยพื้นด้านหลังด้วยนะ คุยพื้นลงยาสีส้มนะครับด้านหน้าก็คุยพื้นยันขอบนะครับ ขอบเนี่ยคุยพื้นด้วยอันนี้ดูดูเหรียญอย่างนี้ยิ่งเห็นนะครับคุยพื้นมือนะครับอันนี้ไม่ได้คุยพื้นมาจากบล็อกอ่าได้กระไหลทองนะครับเลขโค้ดเจ็ดสิบเจ็ดโอ้โหเหรียญแรกมาก็ ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆนะครับมันได้ขึ้นมาเองนะครับ หยิบขึ้นมาได้มาแบบนี้ได้เกือบทุกคลิปนะครับเลขโค้ดสวยๆอย่างเงี้ยฟึบโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ นะครับอันนี้คือเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับลงยาสีม่วงคุยพื้นยันขอบเหมือนเดิมครับ พื้นพื้นสีม่วงขอบสีม่วงนะครับนี่นะครับ ตอกตอกล้อรอเรือนะครับผิวลุ้งนะครับเลขโค้ดหนึ่งสี่สี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับอันนี้คือเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ ดูเลยครับยาม่วงผิวลุ้งหน้าขึ้นเหมือนขึ้นสีทองเลยนะ <laughs> น่าจะออกแบบออกอมอมสีทองเลยนะครับเพราะว่าเขาเขียนว่าผิวลุ้งนะครับอ่ะดูอีกทีก็ได้นะครับ นี่นะครับนะครับน่าจะออกทองทองนะด้านบนหัวเป็นไรหรือเปล่านะครับ อ๋อเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่าพลาสติกออกไปแล้ว นะครับเป็นเศษพลาสติกเศษเศษกำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ออกไปแล้วนะครับนี่ไม่มีแล้วนะดูได้เลยนะครับนี่ อ่ะเป็นแบบนี้ <laughs> ลุยต่อไปเป็นลุ้นที่สามแล้วนะครับจะแกะสักประมาณสิบลุ้นนะครับวันนี้จะแกะสักประมาณสิบลุ้นนะครับก็วันศุกร์นี้อาจจะมีพระน้อยหน่อยนะครับอาจจะมีพระน้อยหน่อยก็เข้ามาพูดคุย สนทนากันได้นะครับเพราะว่าวัดปิดนะ <laughs> วัดปิดเขาห้ามปลุกเสกนะครับห้ามปลุกเสกนะครับห้ามปลุกเสกปุ๊บก็ หลายๆรุ่นนะครับเลื่อนเลื่อนกันไปหมดเลยนะครับหลายๆรุ่นเลื่อนกันไปหมดเลยนะครับ รุ่นของที่ออกจากวัดแคเองก็คือนะครับปลุกเสกที่ วัดห้วยด้วนหนึ่งวาระแล้วก็ไปปลุกเสกวัดแคขนาดไปปลุกเสกวัดแคนะ ข่าวล่าสุดมาเนี่ย กรรมกรรมการหรือคนแพ็คเนี่ยติดโควิดอีกโอ้ วุ่นวายกันไปหมดนะครับ ดูเลยครับ ไม่ใช่เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะไม่ใช่นะครับอันนี้คือเนื้อกระไหล่ทองนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเขียนเขาเขียนว่าอะไรชุบเงินนะครับเนื้อชุบเงินนะหรือกระไหล่เงินนั่นแหละ นะครับบางอัน ชุบเงินแล้วกันเอาตามเขานะครับ ชุบงอชุบเงินนะครับอันนี้คือชุบเงินนะครับ เลขโค้ดหนึ่งสี่เก้านะครับนี่นะครับดูด้านหน้านะครับ คุยพื้นนะครับอันนี้ขอบขอบไม่คุยนะขอบลงยาดำนะครับลงอ่าลงยาพื้นสีเขียวนะครับหน้ากากเป็นหน้ากากทองทิพย์โอ้อย่างกับเนื้อทองอย่างกับหน้ากากทองคำเลยนะครับดูแบบเงาเงามากเลยนะครับอ่ะอันนี้คือเนื้อชุบเงินนะครับชุบเงินนะชุบเงินหน้ากากทองทิพย์นะครับอืม ถ้าทุกท่านเห็นชุบเงินหน้าหน้ากากทองทิพย์ลงยาแดงแล้วก็ร้องซีดเลยนะครับสวยจริงๆนะครับ <coughs> สวยจริงๆนะครับแล้วก็เนื้ออาปาก้าที่เป็นซาตินของเขารุ่นนี้เนี่ยโอ้โหอย่างกับอายุวัฒนะมงคลร้อยปีเลยนะครับนี่นะครับโอ้โหอันนี้ก็ชุบเงินเหมือนกันครับ ชุบเงินลงยาเหลืองนะครับขอบสีดำนะก็จะเป็นชุบเงินแล้วก็ลงยาสีประจำวันเกิดนะครับมีทุกสีเลยนะนี่ชุบเงินนะครับเลขโค้ดหนึ่งหกแปดหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งสี่แปดนะครับหนึ่งสี่แปดนะครับ ไปสักประมาณยี่สิบเลขยี่สิบองค์ ก็จะได้แล้วหนึ่งหกแปดนะครับ <laughs> นานๆทีนะครับจะได้มาหนึ่งหกแปดนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้บ่อยนะครับแต่ก็ได้เลขสวยเลขเบิ้ลเลขเดี่ยวนะครับฟึบอ้าวได้เหมือนกันเลยนะครับโอ้โหมือดีมากเลยนะครับอ่ะดูเลขนี้ก่อนนะครับดูเลขนี้หนึ่งห้าสองโอ้โหนึกว่าหนึ่งหกแปดอีกแล้วมานะครับเป็นแบบนี้โอ้ยหน้ากากนี่เขาสวยมากๆนะครับ หน้ากากแบบ หนาๆเลยนะครับโอ้โหเขาปิดปิด ปิดเนี่ยเนี่ยดูดูพลาสติกเนี่ยแล้วก็โฟมที่รองมาเนี่ยแบบอย่างนี้เลยนะครับหน้ากากยังไม่บุบไม่ยุบเลยนะครับเอายังไม่ได้แกะซีลเลยไปงัดเฉยเลย <laughs> เอาแล้ว Eak Mongkol ไปอีกแล้วนะครับสมองสมองนะครับ มาทำงานเยอะจัดนะครับช่วงนี้ฟึบโอ้นี่นะครับอย่างที่บอกนะครับชุบเงินลงยาแดงไปนะร้องซีดไปเลยนะครับ บอกแล้วนะครับสีแดงแรงเสมอนะครับดูดิครับ สวยสดงดงามมาเรามาลุ้นเลขโค้ดกันนะครับอ่าด้านหลังตอบชุบชุบเงินด้านบนนี่เห็นไหมอ่าชุบเงินนะ เลขโค้ดเก้า ร้อยเก้าโอ้โหเก้าหนึ่งเก้านะครับอืมเลขหามเก้านะโอ้โห สุดๆไปเลยนะครับนี่นะครับชุบเงินลงยาแดงนะครับ เป็นยังไงฮะ Eak Mongkol สีแดงก็มาเลขเลขเบิ้ลก็มานะครับมานะครับรีบแกะเร็วๆนะครับจะได้เราจะได้มาดู เนื้อเงินกันนะครับเนื้อเงินรายการที่สวยมากๆนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ฟึบนะครับโอ้โหดูเลยครับอันนี้ทองทิพย์ซาตินนะ นี่เหมือนไหม โดยไกด์นี่เหมือนไหมครับอายุวัฒนมงคลร้อยปีเนี่ยเห็นไหมครับที่วัดสร้างอ่ะเหมือนเลยนะครับคล้ายกันเลยนะบล็อกเบิร์กหน้าตานะครับอ่าลงยาขอบเนี่ย <laughs> สีแดงนะเดี๋ยวดูเนื้ออัปปาก้าเดี๋ยวดูเนื้ออัปปาก้าอันนี้เนื้อเนื้อทองทิพย์ซาตินนะเนี่ยเนื้อทองทิพย์ซาตินนะเอ้ยทองทองระฆังอ่ะเขาเรียกทองระฆังโทษทีนะครับต่อคอระฆังนะครับก็คือทองระฆังนะครับเลขโค้ดสามสองเก้านะครับเหมือนจะแม้กระทั่งเลขเลขโค้ดเนี่ยเลขโค้ดเนี่ยเหมือนเหมือนมากเลยนะครับทีมสร้างเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมผมไม่ confirm นะว่าทีมสร้างเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่เหมือนมากๆเนี่ยเอาดูยังไงก็เหมือนนะครับอันนี้เนื้อทองทิพย์นะเดี๋ยวถ้าถ้ามีเนื้ออัปปาก้าออกมาเนี่ยจะ พี่จะเห็นเลยว่าโอ้โหเนื้ออัปปาก้านี่ยิ่งเหมือนเลยนะครับแต่เหรียญจะขนาดเล็กกว่านะครับอันนี้น่าทองทิพย์แน่นอนนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับลงยาขอบสีแดงคุยพื้นยันขอบเลยนะครับลงยาพื้นสีน้ำเงินขอบสีแดงนะครับนี่นะครับทอทหารทองทิพย์นะครับเลขโค้ดหนึ่งสามสองเรียงสลับหนึ่งสองสามนะครับมา ต่อกันเลยนะครับเหลืออีกสองเหรียญนะครับวันนี้มาแบบไวๆเลยนะครับเอามาให้ดูก่อนนะครับเป็นน้ำจิ้มให้ดูก่อนว่าอ่าเดี๋ยววันศุกร์นี้จะได้เจออะไรบ้างนะครับจะได้เจออะไรบ้างนะครับก็หลักๆหลักๆก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับแล้วก็อ่าห้าแชะห้าแชะหลวงหลวงหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธนะครับห้าแชะหลวงพ่อรวยแล้ววัดมาบตาพุธหลักๆก็มีแค่นี้นะครับแต่ว่าหลวงหลวงพ่อรวยวัดวัดมาบตาพุธเนี่ยห้าแชะเนี่ยอ่าเป็นรายการจองนะรายการยกลังไม่ได้เอามานะครับรายการยกลังตอนนี้ณเวลาเนี้ยรู้สึกว่าจะประมาณ เจ็ดหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น กว่าแล้วนะ นะครับรายการจองโอ้โหเหมือนกันเลยครับชุบเงินแต่อันนี้ลงยาสีส้มนะไม่ได้ลงยาสีแดงนะครับ นี่ลงยาสีส้มเห็นไหมครับหน้ากากแบบนั้นหนาเลยนะครับทองทิพย์นะครับโอ้เลขโค้ดเก้าสิบห้านะครับเลขโค้ดเก้าสิบห้าเลขโค้ดสองหลักด้วยนะครับห้าแชะหลวงพ่อรวยเนี่ยอ่าถามว่าเอามาได้ไหมนะครับ ถามว่าเอามาแบ่งได้ไหมไปหามาสักลังหนึ่งได้ไหมถามว่าผมเอามาได้นะราคา เจ็ดหมื่น เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับสามารถเอามาได้แต่นะครับ <laughs> พอเอามาแบ่งแล้วเนี่ยพี่ๆจะโอเคไหมกับราคาสักประมาณอ่าเจ็ดร้อยขึ้นไปนะครับเพราะว่ายกลังมาเนี่ยราคาเนี่ยก็ลังละเหรียญละเจ็ดร้อยเนาะลังละ เจ็ดหมื่น ก็คือเหรียญละเจ็ดร้อยเนาะ หักต้นทุนหักอะไรไป ผมถ้าผมเปิดเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยบาทเนี่ยเราจะไหวกันหรือเปล่านะครับเราจะไหวกันหรือเปล่าก็เลยชั่งใจแล้วอืมก็พระก็อาจจะพี่อาจจะไปหาที่อื่นก็ได้เนาะราคาเนี้ยราคาเจ็ดร้อยนะเพราะว่าไม่ได้จองมาจริงๆนะครับไม่ได้จองมาจริงก็เลยช่างใจไม่เอามาดีกว่าเอารายการจองเอารายการเด็ดๆมาเลยดีกว่าทีเดียวนะครับเดี๋ยวตามติดตามดูคลิปนะครับว่าผมเอารายการจองอะไรมาบ้างนะครับมาฟึบอ่ะอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวพื้นเขียวนะครับขอบแดงนะมาดูเลขโค้ดกันสองแปดศูนย์นะครับทองเนื้อทองทิพย์นะครับอ่ะรายการแกะลุ้นก็จะมีประมาณนี้นะครับรายการแกะลุ้นจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเป็นเนื้ออัปปาก้าก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูในในคลิปไปเลยในในไลฟ์เลยดีกว่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเหมือนมากๆนะครับเหมือนมากๆนะอายุวัฒนมงคลร้อยปีเสียเหรียญแบบนี้เลยนะครับมาเราดูเนื้อเงินที่เขามัดยางมานะครับเป็นยังไงนะครับ นะครับมัดยางมาชี้เป้ามาขนาดนี้นะครับยังไงไปเวลาไปซื้อลุ้นที่เป็นอ่า เลขเบอร์นะครับทำเบอร์นะก็ดูหน่อยแล้วกันเนาะดูหน่อยว่าเฮ้ยมันครบร้อยร้อยกล่องหรือเปล่าเนาะมีกั๊กมีดึงมีอะไรไว้หรือเปล่านะครับยังไงก็อ่า ระวังตัวกันไว้ด้วยนะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็เช่าหาบูชาก็ดูเอานะครับ ลองดูเอาพิจารณาเอานะครับอ่ะเป็นเนื้อเงินรายการไหนกันนะครับฟุบโอ้เนื้อเงินลงยาลาวานะครับเนื้อเงินลงยาลาวาอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนเลขโค้ดสี่สิบนะครับเนื้อเงินลงยาลาวาตอกงองูตรงนี้นะครับ นี่นะครับลงยาลาวาเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่านะครับอืมเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีในการลงยาก็จะมีสีแปลกๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นลงยาลายลาวานะอ่ะดูไกลๆจะเห็นไหม อ่ะดูใกล้ๆอ่าเห็นไหมครับด้านหลังจะเป็นแบบคล้ายๆลาวานะ เขาว่าเขาในใบรายการเขาเขียนแบบประมาณลาวาประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ลงยาสวยอยู่นะครับสวยอยู่เลยนะครับนี่นะครับมาดูรายการที่สองกันเลยนะครับ เสียดายนะครับรุ่นนี้ไม่มี หรือว่าเป็นรายการจองไม่รู้นะครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีนะหรือถ้าเป็นรายการจองอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โชคมหาทรัพย์นะครับโชคมหาทรัพย์นะ ฟึบโอ้โหแกะตรงนี้ออกก่อนเลยโอ้โหไงเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับอ่ะดูด้านหน้ากันนะครับอือหือ จมูกสวยสดงดงามนะครับเหรียญมีชีวิตอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับคล้ายๆหน้าตานี่เหมือนสิทธิโชคเลยนะครับเหรียญเนี่ยเหมือนสิทธิโชคเลยนะ โชคมหาทรัพย์นะครับ แต่ว่าดูไปดูมาก็เนี่ยก็เหมือนกับอายุวัฒนมงคลร้อยปีเหมือนกันนะคล้ายๆกันนะครับเหรียญมีความคมความสวยเม็ดตรงเม็ดตาหน้าผาก เส้นคอริมฝีปากมีฝายครบครบนะครับครบเลยนะครับมาลุ้นเลขโค้ดกันนะครับตอกตอกเงินนะครับตรงนี้เป็นตอกยันมิด้วยนะครับตอกยันมินะเนื้อเงินลงยาแดงองค์นี้จะเป็นเลขตัวเดียว หนึ่งเฮ้ย หนึ่งโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับ Eak Mongkol มาอีกแล้ว จะเป็นเลขตัวเดียวก็เลยมาเลขหนึ่งเลยสวัสดีนะสวัสดีท่านแม่ทัพก่อนนะครับเอ้าสวัสดีท่านแม่ทัพเนี่ยใครเห็นเลขนี้แล้วนะครับเนื้อเงินลงยาสีแดงเลขหนึ่งเนี่ยโอ้โหนะครับคอมเมนต์ลงไปใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่าสวัสดีท่านแม่ทัพนะครับนะยังไงสวัสดีท่านแม่ทัพกันด้วยนะครับเนื้อเงินลงยาหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหเนื้อเงินลงยาแดงเลขหนึ่งเนี่ยครับ เห็นเห็นกันเลยนะครับนี่นะครับ Eak Mongkol จัดมาให้แล้วนะครับเนื้อเงินลงยาแดงเลขหนึ่งเลขเดียวตัวนี้นะครับเป็นแม่ทัพของ เหรียญแรกที่เขาตอกเอาง่ายๆนะครับมานะครับก็เตรียมเอาใครอยากได้เหรียญนี้นะครับไปประมูลกันได้เลยนะครับในวันศุกร์ที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับมาประมูลกันได้เลยนะครับเนื้อเงินเลขหนึ่งเอาไปเลยนะครับถ้าใครชอบนะครับเตรียมประมูลกันได้เลยนะครับเตรียมประมูลกันได้เลยนะครับมาเนื้อเงินเลขหนึ่งก็มานะครับเป็นยังไงล่ะครับบอกแล้วดูช่อง Eak Mongkol ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอ้โห ตอนแรกนึกว่าเลขหนึ่งแล้วก็สิบหรือไม่ก็หรือเลขอะไรที่มันเกินหนึ่งนะโอ้โหนี่ท่านแม่ทัพมาเลยนะครับท่านแม่ทัพมาเลยนะครับท่านแม่ทัพมาเองนะครับท่านแม่ทัพมาเองอ่ะอันนี้ก็เป็นลาวาอีกแล้วเป็นลาวาแต่จะเป็นลาวาสีน้ำเงินนะครับผมว่าเหรียญเนี้ยสวยเลยนะครับดูเดี๋ยวครับลาวาลาวาเนี่ยผมก็ชอบนะครับชอบเป็นพิเศษเลยเนี่ยองค์นี้จะเป็นลาวาแดงนะองค์นี้จะเป็นลาวาน้ำเงินนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาลาวาน้ำเงินนะครับมาดูเลขโค้ดโอ้ยันมิจะอยู่ตรงนี้นะยันมิจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่าเหมือนเลยแหละเหมือนเหมือนอายุวัฒนมงคลร้อยปีเลยยิ่งยิ่งมีแบบ เนี่ย ยันมิอยู่ด้านนี้ด้านด้านนี้ด้านนี้เนี่ย ผมว่าเหมือนเลยนะครับเหมือนเด๊ะเด๊ะเลยนะครับ เก้าอีกหรือเปล่าสามตัวเดียวอีกหรือเปล่าโอ้มีอีกเลขหนึ่งเลขหกนะครับสามหกรวมกันได้เก้านะครับสามหกรวมกันได้เก้านะอ่ะ เป็นแบบนี้นะครับวันนี้นะครับก็แกะลุ้นออกมาให้ดูเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เนื้อเงินก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับท่านแม่ทัพก็อ่าท่านได้มีอ่าเขาเรียกอะไรนะท่านได้อยากจะมาหา Eak Mongkol ท่านแม่วันนี้ท่านแม่ทัพมาเยี่ยม Eak Mongkol ถึง ช่อง YouTube Eak Mongkol พระใหม่เลยนะครับนี่นะครับท่านแม่ทัพก็มานะครับท่านแม่ทัพมาเยี่ยมนะครับยังไงสวัสดียังไงคอมเมนต์ฝากสวัสดีท่านแม่ทัพด้วยนะครับอ่ะวันนี้ไปก่อนนะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับไป ลาไปกับท่านแม่ทัพเดี๋ยวต้องไปดูแลอ่าท่านแม่ทัพเป็นอย่างดีก่อนนะครับต้องต้องไปดูแลท่านแม่ทัพเป็นอย่างดีก่อนนะครับอ่าต้อนรับขับสู้ท่านแม่ทัพเป็นอย่างดีนะครับมาวันนี้ Eak Mongkol ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับกับเนื้อเงินสามองค์นี้นะครับแล้วก็สวัสดีท่านแม่ทัพด้วยนะครับไปไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวจัดให้สวยๆดีๆเรียงดีๆจะได้ทำเป็นคลิปหน้าปกนะครับอ่าไปแล้วครับสวัสดีครับ